ไปไปมามาก็ตามกันมาอีกตามเคยนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นสว่านนะ milwaukee นะครับเพื่อนๆเขามากันก่อนก็ตามตัวนี้มาสมทบนะครับก็เพิ่งได้มาเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ M สิบสอง milwaukee นะ Made in เวียดนามนะครับก็จะเป็นตัวเล็กๆ Subcompact เหมือนเดิมนะครับมาเดี๋ยวมาลองแกะแล้วก็ดูไปพร้อมกันนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณสักสี่ใบเทาหน่อยๆนะครับก็พอยังจับต้องได้กันอยู่นะครับนี่เป็นไงสวยมากนะครับน้ำหนักเบาแล้วคือเขาตัวเล็กๆครับสามารถปรับ speed ได้สองระดับนะครับก็เป็นสว่านไขควงธรรมดาครับสามารถปรับ cut ได้สิบสองระดับนะแล้วก็มีเป็นโหมดเจาะนะครับน้ำหนักเบาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงการทำงานดูครับนี่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเป็นไงโอ้โหนะครับก็มีไฟบอกระดับแบตเตอรี่มีไฟส่องสว่างหมุนลื่นๆนะครับนะตามสไตล์ของ milwaukee นะครับเดี๋ยวลองเทียบให้ดูนะว่าถ้าเทียบกับตัว Subcompact ตัวก่อนนะครับที่เป็นไขควงกระแทกเนี่ยมันจะขนาดประมาณเท่าไหร่มาเดี๋ยวมาลองดูกันครับเนี่ยก็นะครับไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับน้ำหนักเบามันจับได้ถนัดมือใครที่สนใจรีบจัดกันได้เลยครับ